ครับเปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ 25 กรกฎาคมนะ 2557 นะครับ ก็เป็นตัวปตท.สผ.นะครับประกาศกำไรนะครับปรับตัวขึ้น 48% Q on Q แล้วก็ 55% Year on Year นะครับมาอยู่ที่ 18,187 ล้านบาทนะครับ โดยมีปัจจัยบวกก็คือจาก 1 นะฮะปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้น 6% เทียบ Q on Q นะครับมาอยู่ที่ประมาณสัก 3.16 แสนบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะครับ2นะครับราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 4% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 8.11 เหรียญนะครับ ต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบนะครับผลการดำเนินงานนะครับในไตรมาส 2 ที่ออกมาเนี่ยก็ดีกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับเนื่องจากก็คือ1นะฮะรับรู้กำไรแล้วก็รายได้สุทธิจากโครงการ KKD เข้ามา 40 ล้านเหรียญนะครับ2ก็คือในส่วนของปรับปรุงรายการพิเศษรายการทางภาษีนะครับอีก 60 ล้านเหรียญนะครับ3ก็คือในเรื่องของกำไรจากรายการ non recurring นะครับ23 ล้านเหรียญส่วนใหญ่เกิดจากผลกระทบของอัตราแลกเปลี่ยนที่ทำให้ภาษีเงินได้นะครับในอนาคตลดลงนะครับแล้วก็4นะฮะกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาอีก9ล้านเหรียญนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยเขาได้ยังประกาศจ่ายเงินปันผลสำหรับครึ่งปีแรกออกมาด้วยนะครับที่3บาทต่อหุ้นนะครับ XD วันที่5สิงหานะครับก็คิดเป็น annualized yield ที่ประมาณสัก 1.78% นะครับทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานของตัวปตท.สผ.มองไว้ที่196 บาทนะครับ ก็เป็นในเรื่องของตัว CPF นะครับก็อัปเดตต่อจากเมื่อวานในเรื่องของการขายเงินลงทุนนะครับก็ตัว CPF เนี่ยได้จำหน่ายเงินลงทุนนะครับก็คือในบริษัทย่อยเนี่ยตัว CPP นะครับจากเดิมถือหุ้นประมาณสัก 74% ลงมาเหลือ 50.43% นะครับโดยจำหน่ายให้กับอิโตชูในราคา 1.1 เหรียญ ฮ่องกงนะครับจากต้นทุนที่ซื้อมา 0.9 เหรียญนะครับแม้การขายในครั้งนี้เนี่ยจะมีกำไรอยู่ที่สักประมาณ 0.2 เหรียญฮ่องกงนะครับแต่ไม่สามารถรับรู้การบันทึกกำไรจากการขายตรงนี้ได้นะฮะเนื่องจากว่าเขายังคงถือหุ้นเกิน 50% นะครับแต่กำไรเนี่ยจะถูกบันทึกในงบเดี่ยวแทนนะครับ สำหรับการดำเนินการจำหน่ายเงินลงทุน บริษัทตัวนี้นะครับ เป็นไปตามแผนที่ผู้บริหารเคยแจ้งไว้ว่าต้องการลดสัดส่วนการถือหุ้นลงนะครับแต่ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับเพราะมองว่าตัว CPP มีศักยภาพที่ดีทั้งในจีนแล้วก็เวียดนามแล้วก็ยังมีการเติบโตจากการขยายการลงทุนในกลุ่มสินค้าอาหารพร้อมทานนะครับอีกทั้งเพื่อต้องการลดอัตราหนี้สินต่อทุนของบริษัทลงนะเนื่องจากในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว CPF เองมีการขยายการลงทุนในมูลค่าที่มากนะครับโดยเฉพาะการเข้าซื้อตัว CPP เข้ามาตอนปลายปี 54 นะครับอันนี้ก็ทำให้หนี้สินต่อทุนเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับโดยในไตรมาส 1เนี่ย DE ขึ้นมาอยู่ที่ 1.91 เท่านะครับการขายเงินลงทุนเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จ ในเดือนตุลานะครับคาดจะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานในปีนี้มากนักนะครับแต่ในปีถัดไปจะทำให้การรับรู้กำไรจากตัว CPP เนี่ยลดลงนะครับแต่สิ่งที่ทางฝ่ายคาดว่าจะเป็นปัจจัยบวกเข้ามาก็คือในตัว CPP เองเนี่ยจะมีการขยายตลาดอาหารพร้อมทาน นะครับเนื่องจากตัว CPP ได้ตั้งโรงงานนะครับพร้อมอาหารพร้อมทานคาดว่าจะแล้วเสร็จในไตรมาส 3 นี้ส่วนอิโตชูเองซึ่งเป็นเจ้าของ Family Mart ในหลายประเทศนะครับรวมถึงในจีน ที่เขาเข้ามาถือหุ้นในตัว CPP ก็คาดว่าจะช่วยขยายตลาดแล้วก็ช่องทางการจำหน่ายสินค้าในกลุ่มอาหารพร้อมทานให้กับตัว CPP ด้วยนะครับ ทางฝ่ายเนี่ยยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐาน ของตัว CPF เรามองไว้ที่ 34.50 บาทนะครับ Preview นะครับตัวเอราวัณนะครับ ในไตรมาส 2 เองเนี่ยก็ยังคงมีผลกระทบกดดันจากการเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับลักษณะไม่ต่างจากไตรมาส 1นะฮะแต่การลดลงเนี่ยจะชะลอตัวน้อยกว่านะครับโดยเราจะพบว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 61% นะฮะลดลงถึงเกือบ 16% เทียบ year on year นะครับ ค่าห้องพักเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามเป้าของเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอัตราการเข้าพักที่ลดลงก็ส่งผลให้รายได้ เฉลี่ยต่อห้องพักนะครับลดลงไปถึง 19% เทียบ year on year นะครับซึ่งอันนี้ก็ส่งผลกระทบหลักต่อ ผลกระทบหลักเนี่ยจะอยู่ในโรงแรม ในกรุงเทพแล้วก็พัทยานะครับเป็นหลักนะครับโดยที่โรงแรม ในกลุ่ม 5 ดาวในต่างจังหวัดเนี่ยยังมีรายได้เฉลี่ยต่อห้องที่ยังโตได้ค่อนข้างดีนะครับคาดในไตรมาส 2เนี่ยขาดทุนสุทธิจะอยู่ที่ราว 82 ล้านนะครับอ่อนตัวลงจากปีก่อนที่มีกำไรถึง 731 ล้านเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยเขามีกำไรพิเศษจากการขายโรงแรม 2 แห่งเข้า ป๊อปฟันนะครับ โดยรายได้ในกลุ่มโรงแรมในไตรมาส 2นะครับคาดว่าจะลดลง 16% year on year นะครับอันนี้อย่างที่บอกตะกี้นี้ก็คือรายได้ต่อห้องพักเฉลี่ยที่ปรับตัวลงนะครับรวมไปถึงรายได้ในส่วนของอาหารในโรงแรมที่ก็ลดลง 13% นะครับ รายได้จากกลุ่มให้เช่าอาคารก็ปรับตัวลดลง 11% year on year เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีรายได้จากการพัฒนาแล้วก็โอนอาคารพาณิชย์นะครับเข้ามาช่วยเล็กน้อยนะครับโดยจะมีกำไรเข้ามา 12 ล้านนะครับอัตรากำไรขั้นต้นก็เฉลี่ยลดลงนะครับก็เลยคาดว่าตัว เมื่อรวมทั้งก้อนแล้วเนี่ยก็ยังคงคาดว่าจะขาดทุนอยู่ที่ 82 ล้านบาทนะครับในไตรมาส 3 เองเนี่ย ยังคงอ่อนตัวลงตามฤดูกาลนะครับอัตราการเข้าพักเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 62% นะฮะยังลดลง 16% year on year นะครับก็น่าจะยังคงเห็นทิศทางการอ่อนตัวลงของธุรกิจโรงแรมอยู่นะครับส่วนในไตรมาส 4 เองเนี่ยจะเป็น high season ของฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากผลประกอบการ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังคงต่ำกว่าเป้าที่เราคาดเอาไว้นะครับเราก็มีแผนที่จะปรับลดประมาณการกำไรลงจากเดิมนะครับโดยเรายังคงราคาพื้นฐานที่ 4.70 บาทไว้ก่อนนะครับเพื่อรอประมาณการใหม่นะครับก็แนะนำถือนะครับตัว คิมเองนะครับก็คาดผลประกอบการในไตรมาส 2นะครับ จะออกมาเนี่ยสูงกว่าไตรมาส 1นะฮะหลังจากที่ปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันของตลาดเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับรวมถึงบริษัทเองยังคงเป้าส่วนแบ่งรายได้ในปีนี้ในสัดส่วนที่ 11-12% นะครับส่วนงานด้านวานิชธนกิจเนี่ยบริษัทเผยว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีงานที่ปรึกษาทางการเงินเพื่อนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดนะครับเซ็ต2บริษัทแล้วก็ MAI 2บริษัทนะครับ โดยทางฝ่ายเนี่ยคาดในไตรมาส 2 กำไรสุทธิของกิมเองเนี่ยจะพลิกกลับมามีกำไรที่เติบโตเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับจากผลประกอบการสุทธิในไตรมาสก่อนหน้านะครับ ที่มีมูลค่าลดลงจากมูลค่าการซื้อขายที่ซบเซานะครับตามสถานการณ์การเมืองในช่วงของไตรมาส 1นะฮะ ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับโดยทางฝ่ายคาดว่าในไตรมาส 2นะครับกำไรจะเพิ่มขึ้นถึง 108% เทียบ Q on Q นะครับมาอยู่ที่266ล้านบาทเนื่องจากมูลค่าการซื้อขายในตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอีกทั้งส่วนแบ่งการตลาดนะครับก็เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 1 ที่ 8.98% มาเป็น 10.61% นะครับประเมินมูลค่าหุ้นโดย ใช้ PE ที่ 13 เท่านะครับเราก็มีการปรับราคาพื้นฐานในปี 57 ขึ้นมาอยู่ที่ 22.40 บาทแล้วก็ปรับคำแนะนำด้วยนะฮะจากเดิมให้ทยอยขายเป็นทยอยซื้อถึงแม้ว่าราคาปัจจุบันจะมีมูลค่าใกล้เคียงกับราคาพื้นฐานนะครับแต่ว่าผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับของตัว ASP เนี่ยยังสูงนะครับโดยคาดว่าจะอยู่ถึง 7.22% ในปีนี้นะครับปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ